สวัสดีครับผมเจอกันแล้วกับ Vapor Thai ครับผมวันนี้เราจะมารีวิวหัวpod จาก Close System อีกแล้วครับผมจากค่ายจากแบรนด์ Dissolve ประเทศมาเลเซียของดีของดังของประเทศเขาครับ กลิ่นที่ได้มาคือ Lime Vanilla Ice Cream นะครับผม ตัวผลิตภัณฑ์นะครับผมไอตัวน้ำยาบรรจุมาทั้งหมด 2 ml nic 3% 3% ก็ 30 nic นั่นแหละกลิ่นที่ได้น่าจะออกผมคิดว่าน่าจะหอมนะ น่าจะหอมกว่าตัวที่ผ่านมาเพราะว่ามันเป็น Lime Vanilla Ice Cream ไม่รู้ว่าจะสู้ตัวไอสตรอเบอรี่ได้หรือเปล่าที่ผมลองมานะ unpacking อึบโอ้ ซีลกระดาษแกะง่ายสบาย ไหนไหนมาดิ อ่ะ กลิ่นเฮ้ย กลิ่นค่อนข้างบางกว่าตัวอื่นๆนะที่แบบเคยแกะมาคือตัวอื่นๆนี่แกะมานี่คือกลิ่นมันจะพุ่งมาเลยแต่ตัวนี้ค่อนข้างไม่กลิ่นไม่ค่อยพุ่งออกมาเท่าไหร่นะครับอ่ะ ตามเคยตาม step นะครับผมนี่ครับ INFY รุ่นมันนี่กลิ่น Lime Vanilla Ice Cream และนี่แบรนด์เขาจากมาเลเซีย Dissolve ต่อไปจะเป็นสูบนะสูบโชว์ละ เพื่อนๆหลายคนที่ว่า ไอตัวรุ่นของ INFY นะมันเป็นยังไงคือผมบอกเลยนะว่า ผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ของเขาจะเป็นแบบ feel บางๆนะครับผมอย่าไปคาดหวังมากว่ากลิ่นรสชาติอะไรหวานๆอะไรมันจะออกมาชัดแน่นในขนาดนั้นเพราะว่าไอตัวหัว INFY นี่ก็ราคามันก็ราคาค่อนข้างถูกนะครับเพราะมันไม่แพงอย่าไปคาดหวังอะไรมากกับในราคาเท่านี้นะครับผมว่าในราคานี้เขาให้มาขายนี้ถือว่าโอเคละอ่ะมาเริ่มสูบดีกว่า โอ้ ตัวกลิ่นนะครับผมค่อนข้างออกไปทางที่เป็น lime เลยนะมันไม่มีกลิ่นของไอศครีมเลยไอติมอะมันไม่มีเลยนะในความรู้สึกผมนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆลองรับก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะว่าไอเคียมันออกเว้ยไอติมกลิ่นออกมึงเป็นหวัดหรือเปล่าอย่างงี้เถียงกันได้ครับผมพร้อมเถียงเอาดิมาให้คะแนนดีกว่าคะแนนนะครับผมเริ่มที่ความชัดของกลิ่นนะครับผมกลิ่นนี่คือกลิ่นของไอ lime นี่คือชัดเจนนะครับแต่ไอตัวกลิ่นของไอศครีมนี้แทบจะไม่รู้สึกเลยถึงความเป็นไอติมของมันผมก็เลยให้คะแนนของไอตัวกลิ่นความชัดของกลิ่นนี้ไปที่แค่2ก็พอนะครับเพราะว่าดึงกลิ่นออกมาไม่ครบทั้งหมดความเย็นความหวานนี้ก็ให้คะแนนเท่ากันครับคือ2 2เพราะว่าไม่ดีกว่าครับผมว่าความหวานให้เป็น0ไปเลยมันไม่หวานอยู่แล้วไอ้พวกนี้หัว INFY มันไม่หวานอยู่แล้วผมว่ามันมีรสชาติติดมาแต่ความเย็นผมให้ที่2เย็นไม่มากเย็นไม่มากเลยเป็นไงบ้างครับกับการรีวิวครั้งนี้คิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมส่วน เรื่องของหัว INFY เดี๋ยวเราจะมีกลิ่นต่อๆไปมารีวิวกันอีกสำหรับวันนี้ผมขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือคอมเมนต์แล้ววันนี้ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ